บ่บอบ่เนี่ย ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผม ครับ อ่าท่านที่เป็นเจ้าของรถนะครับบบเจ็ดแปดอ่าเจ็ดแปดแปด คันเฮาบ่ลงทะเบียนบ่แจ้งยอดสะก่อนมันสิรวบรวมแบบลำบากยอดก็สิผิดไปหลาย นี่แหละครับพี่น้องเฮาไปทางซ้ายมือนะครับ เข้าไปรถ อ่าเพราะฉะนั้นพี่น้องก็ซอยบริการไปทางพุ่นละครับทางซ้ายมือ เออยางลัดเข้าป่าทางพุ่นละครับด้านทิศเหนือของวัดพุ่นละ เออยังว่างที่ยังกว้างยังขวางอยู่
มันยุ่งนะไม่ได้นะ ยุ่งย่ำย่ำไม่ได้นะเรา ไม่เหมือนใครวะ ที่หลวงตามานี่นะกรุณาทราบโดยทั่วกัน ที่หลวงตามาที่นี่ไม่ได้หมายถึงมาเทศตามเวลานะ นี่มาเยี่ยมพี่น้องทั้งหลายเป็นกรณีพิเศษต่างหากนะเพราะงั้นเวลาท่านผู้ใดมานิมนต์เราไปอยู่ในห้องนั้นข้างหลังนั้นเราจึงไม่ยอมอยู่ เราจะมาพบกับพี่น้องทั้งหลายจึงขึ้นบนธรรมาสน์ได้เห็นทั่วหน้ากันแล้วเข้าไปอยู่ในรูนั่นก็มีแต่หนูเท่านั้นใครจะไปดู เราจึงไม่อยู่ <coughs> นี่ไม่ได้ตั้งไม่ได้มาเทศนะมาเยี่ยมพี่น้องทั้งหลายต่างหากพอสมควรแล้วเราก็กลับถึงเวลาเทศแล้วถึงจะลงมา เห็นว่าพี่น้องทั้งหลายมาจากทางใกล้ทางไกล ผู้ยุ่งยาก อาจจะได้กลับก่อนก็ได้เวลามาพบกันแล้ว หรือไม่กลับจะอยู่เวลาเท่าไหร่ก็ตามแต่อัธยาศัย พี่น้องทั้งหลายที่ใครยังไม่เคยเห็นหลวงตาบัวก็ดูเสียเนี่ยหลวงตาบัวน่ะ นั่งอยู่บนธรรมาสน์เนี่ย ถ้ายังไม่เคยเห็นเคยดูเห็นแต่ทีวี คราวนี้ตัวจริงมานั่งแล้วให้พี่น้องทั้งหลายได้เห็น นี่มาเยี่ยมพี่น้องทั้งหลายเป็นกรณีพิเศษต่างหาก ถึงวาระที่จะเทศแล้วจะลงมาเทศตามวาระนั้น เวลานี้มา เยี่ยมปราศัยกับพี่น้องทั้งหลายเป็นกรณีพิเศษต่างหากนะจึงได้สละเวลามานี่เพื่อพี่น้องทั้งหลาย ทั่วทั้งจังหวัดและใกล้เคียงมาเต็มหมดเวลานี้ท่านผู้ใดอยากพบอยากเห็นก็ได้พบได้เห็น โอ้หลังไหลมาน้อยเลย โอ้คนไหนน้อยเลย เต็มหมดแล้ว คนไหนน้อยเลย เต็มหมดแล้วนะ นี่รถจอดกันยังไงเนี่ยไม่มีที่จอดรถหรือมั้ง คนแน่นเข้ามาแน่นเข้ามาไม่มีที่จอดรถเลยแน่นนะ มาเข้ามา เต็มหมดเลยคนเต็มนั่น ไม่ใช่น้อยนะ คนเต็มหมดเลย วันนี้เป็นโอกาสวาสนาอำนวยของพี่น้องชาวไทยเรานะ เราจะได้ช่วยชาติบ้านเมือง ให้ ขึ้นจากหล่มลึกอย่างรวดเร็วและระยะนี้นะ กำลัง ช่วยชาติ ขอพี่น้องทั้งหลายได้ ตั้งหน้าตั้งตาช่วยชาติบ้านเมืองของเรา ชาติไทยล่มจมก็เท่ากับเราล่มจมกันทั้งประเทศนั่นแหละ แต่ชาติไทยฟื้นฟูขึ้นมาก็เท่ากับเราฟื้นฟูทั้งประเทศ ชาติไทยเป็นทุกข์มากน้อยก็เท่ากับคนไทยทั้งชาติเป็นทุกข์ด้วยกัน ชาติไทยของเรามีความสงบสุขร่มเย็น ทั้งในชาติของเราก็เท่ากับคนทั้งชาติมีความสงบร่มเย็น เราจึงต้องได้ช่วยกันรักษาบำรุง ชาติไทยของเราเวลานี้ วันนี้มาปราศัยพี่น้องทั้งหลายธรรมดาธรรมดานะ ตอนตอนบ่ายตามเวลานั้นถึงจะมาเทศตามตามกำหนดเวลาของงาน อันนี้เรามาเยี่ยมเป็นกรณีพิเศษต่างหาก วันนี้หลวงตามาเยี่ยมพี่น้องทั้งหลายเป็นกรณีพิเศษก็เห็นว่ามากันจำนวนมาก บางท่านอาจจะได้กลับบ้านก่อนเวลาเทศก็ได้ แล้วจะเสียการเวลาที่มุ่งหมายเอาไว้ ว่าอยากพบอยากเห็นอยากได้ยินได้ฟังอรรถธรรมจากพระท่านนะ เราก็เลยมาในเวลานี้เห็นว่าเป็นการอันควร เวลาก็ยังมีเหมาะสมอยู่ จึงได้มาเยี่ยมพี่น้องทั้งหลายในขณะนี้แล้วถึงจะกลับไปกุฏิ แล้วกลับมาเทศตามเวลาที่กำหนดไว้ในงาน วันนี้เราเลยมาพบมาเห็นกันแล้วเป็นสิริมงคล แก่พี่น้องชาวไทยเรา ท่านแสดงไว้ในธรรมว่าทัศนานุตริยะ การเห็นอย่างประเสริฐ ท่านว่า สุตานุตริยะการได้ยินได้ฟังอย่างประเสริฐ นี่สอง ธรรมสองบทนี้เป็นบทธรรมชั้นยอด คำว่าทัศนานุตริยะนั้น เห็นอย่างประเสริฐนั้นเห็นอย่างไร คือเห็น สมณะท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไม่ว่าองค์ใดก็ตามคำว่าสมณะคือผู้สงบกายวาจาใจจากบาปจากกรรมทั้งหลาย เรียกว่าสมณะ แล้วพระสมณะนั่นท่านแยกเป็นประเภทออกไปว่าเป็นสี่ประเภท ประเภทที่หนึ่งคือพระโสดา ประเภทที่สองพระสกิทาคา ประเภทที่สามพระอนาคา ประเภทที่สี่พระ อรหันต์ขึ้นไปถึงพระพุทธเจ้า เรียกว่า สมณะ การได้เห็นสมณะเหล่านี้เป็นมงคลอันสูงสุด อันเอตมังคลมุตตมัง ท่านแสดงไว้ในมงคลสูตร การได้ยินได้ฟังคือได้ยินได้ฟังอรรถธรรม คำสั่งสอนจากท่านผู้เป็นสมณะ แล้วก็เป็นมงคลอันสูงสุดแก่พวกเราอีก หูเราเคยฟังมาตั้งแต่คำบ่นคำว่าคำ ดุคำด่า กันซึ่งเป็นฟืนเป็นไฟเผากันผู้พูดออกมาก็เผาปากเจ้าของแล้วออกมาก็ไปเผาหูคนอื่นอีก พูดดุด่าว่ากล่าวพูดแช่งพูดอะไรต่างๆที่เป็นฟืนเป็นไฟต่อหูกัน นี่เรียกว่า ปากเราไม่ดี หูเราไม่ดี ได้ยินแต่สิ่งที่ไม่เป็นมงคลจากปากสกปรก ปากเป็นฟืนเป็นไฟหูก็เป็นฟืนเป็นไฟไปตาม นี่ไม่เรียกว่า สุตานุติยะ หรือทัศนานุติยะ เห็นก็เห็นแต่ทะเลาะกันเถียงกัน ยุ่งไปหมดเนี่ยถ้าได้ยินได้ฟังก็ได้ยินแต่ฟังคำดุด่าว่ากล่าว แช่งด่ากันทุกอย่างนั่น ก่อกรรมทำเข็ญต่อกันเหล่านี้ เรียกว่าปากสกปรกการเห็นก็สกปรก การได้ยินก็สกปรกไม่ใช่การเห็นการได้ยินที่เป็นมงคลอันสูงสุดนะ ในวันนี้เราทั้งหลายนี่ยกมาเพียงสองข้อนะ คือข้อการเห็นหนึ่ง อันประเสริฐการกับการเห็นอัน ไม่ประเสริฐและอันเลวนั้นมีมากเต็มบ้านเต็มเมืองของเราการเห็นธรรมดาเป็นอย่างหนึ่งการเห็นที่เป็นที่มงคลสะเทือนใจรับความทุกข์มากนี่เป็นอย่างหนึ่ง การเห็นเหล่านี้เราเคยเห็นเคยได้ยินมาแล้วตั้งแต่วันเกิดของเรา พอเกิดขึ้นมาก็เริ่มเห็นเริ่มได้ยินแล้วในสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ซึ่งไม่เห็นจะเป็นมงคลอะไร แต่การเห็นสมณะนั้นเห็นยากนะ อย่างท่านแสดงไว้ว่าการเห็นสมณะนั้นเห็นยากมากสมณะที่ว่านี่ สมณานันตดัสสมาสนังคือการเห็นสมณะผู้ทรงไว้ซึ่งคุณธรรมเรียกว่าอริยธรรม แปลว่าธรรมมันสูงสุด ขึ้นไปเป็นลำดับจนกระทั่งถึงสูงสุดตั้งแต่พระโสดาขึ้นไปถึงอรหัตบุคคลเรียกว่าบุคคลมันสูงสุดธรรมมันสูงสุดที่ท่านทรงไว้ นี่เราก็ได้มาได้เห็นได้ยินวันนี้พระท่านมาเต็มนี่นี่เห็นไหมเนี่ยเต็มนี่ที่ ลานเจดีย์ใหญ่นี่ ท่านสมณะท่านกำลังบังคับระงับดับบาปดับกรรม ในตัวของท่านชำระออก เรียกว่าสมณะ ท่านเริ่มก้าวก้าวหน้าเข้ามาสู่สนามแห่งพระพุทธศาสนาเรียกว่าสนามแห่งสมณะคือความสงบเย็นใจ นี่ท่านก็ได้มาวันนี้มากมายเราก็ได้เห็นเป็นทัศนานุติยะได้เห็นเป็นประโยชน์เป็นมงคลอันสูงสุดแก่ตาของเรา หูเราก็ได้ยินได้ฟังอรรถธรรมจากท่านหรือจากที่หลวงตากำลังแสดงอยู่นี้ ก็เป็นการได้ยินได้ฟังอย่างเป็นมงคล วันนี้เราได้มงคลทั้งสองประการแล้วนี่ ยังไม่ได้ขึ้นเทศ ตามเวลาของงานก็เราเริ่มได้มงคลแล้วเพราะเราเริ่มเป็นมงคลมาตั้งแต่เราจิต จิตเราคิดบุญกุศลอยู่ในบ้านในเรือนของเราว่าจะพากันช่วยชาติบ้านเมือง วันนั้นเวลานั้น โดยหลวงตาบัวจะมาเป็นองค์เทศนานี่เราได้ยินได้ฟังมาแล้วตั้งแต่ต้นทาง บุญกุศลเกิดแล้วจากหัวใจของเราเราคิดฝ่ายกุศลเริ่มคิดเป็นกุศลแล้วตั้งแต่อยู่ในบ้าน เราค้นขวายหาอันใดมาอันนั้นก็เป็นกุศลอันดับสองอันดับสามจนกระทั่งก้าวมาถึงวัดนี้ ก็เป็นอันดับต่อมาเรื่อยๆจนได้มาเห็นครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ยกทายทานมาเพื่อจะ ถวายทานเป็นมหากุศลแก่หัวใจของเราเป็นมหามหาทานแก่ชาติไทยของเรา วัตถุเหล่านี้เพื่อช่วยชาติบ้านเมืองกุศลบุญผลบุญที่เราบริจาคนี้เป็นสมบัติของใจเราเราได้ทั้งสองอย่าง คือวัตถุนับแต่เงินทองดอลลาร์เงินสดไปอันนี้เป็นสมบัติเพื่อชาติของเรา นี่ อันหนึ่งได้แก่มหากุศลที่ออกจากใจของเราซึ่งบริจาคนี่เป็นมหากุศลเข้าสู่จิตใจของเรา สมบัติเหล่านี้เข้าสู่ชาติบ้านเมืองคือคลังหลวงแห่งชาติไทยของเราเพื่อแน่นหนามั่นคงทางชาติด้วย เพื่อความแน่นหนามั่นคงทางด้านจิตใจเราด้วยกุศล มหากุศลที่เราบริจาคนี้ด้วยเราได้สองอย่างนะไม่ใช่เรามาบริจาคทานเพื่อช่วยชาติบ้านเมืองแล้ว คลังหลวงสมบูรณ์แต่จิตใจพี่น้องทั้งหลายแห้งผากเพราะได้แต่วัตถุไปเข้าคลังหลวงบุญกุศลไม่ได้นั้นไม่ถูก คือวัตถุส่วนหยาบทั้งหลายเหล่านี้เงินทองเข้าของเป็นเครื่องหมายแห่งกุศล ภายในใจของเราที่จะเกิดขึ้นกับใจของเราเป็นสมบัติของใจเรา อันนี้เข้าสู่คลังหลวง ส่วนมหากุศลที่เกิดขึ้นจากการบริจาคนี้เข้าสู่จิตใจเราเรียกว่าเราได้มหากุศล ส่วนวัตถุเหล่านี้ก็เข้าสู่คลังหลวงจึงได้ทั้งสองประเภทเราไม่ขาด ไม่ขาดทั้งภายนอกคือชาติบ้านเมืองเราไม่ขาดทั้งภายในคือจิตใจของท่านผู้บริจาคมากน้อย ได้ประโยชน์ทั้งสองทางบุญเราก็ได้วัตถุเราก็ได้ช่วยชาติบ้านเมืองของเรา จึงเรียกว่าเราสร้างมหากุศลได้วัต ผลประโยชน์ทั้งสองทางนี่เป็นของหายากวันนี้พี่น้องทั้งหลายก็ได้พร้อมกันมาเจตนาเป็นกุศลตั้งแต่ออกจากบ้านจากเรือนมา จนกระทั่งบัดนี้คิดเจตนามีแต่เรื่องช่วยชาติบ้านเมืองอยากพบเห็นอยากพบอยากเห็นครูบาอาจารย์อยากได้ยินได้ฟังก็สมเจตนามาเรื่อยจนกระทั่งบัดนี้ได้พบได้เห็นได้ยินครูบาอาจารย์เทศแล้วเป็นมหามงคลแก่เราอย่างยิ่งทั้งการเห็นทั้งการได้ยินพร้อมกันแล้ววันนี้เห็นเราก็เห็นแล้วต่อหน้าต่อตาได้ยินก็ฟังประจักษ์แล้วกับหูของเราเวลานี้บุญกุศล ที่ที่เราได้จากการบริจาคเราก็นำมาบริจาคแล้วบุญกุศลเป็นของเราแล้วทุกท่าน มีบุญกุศลเต็มหัวใจกลับบ้านกลับเรือนสมบัติเงินทองนี่เข้าสู่คลังหลวงเต็มคลังหลวงนั่นแหละพากันจำมานะอย่าเข้าใจว่าเอาวัตถุนี่มาช่วยชาติบ้านเมืองเรา จิตใจแห้งผากไม่มีบุญกุศลนั้นไม่ใช่ไม่ถูก จิตใจของเราชุ่มเย็นไปด้วยบุญกุศลที่ช่วยชาติบ้านเมืองด้วยวัตถุนี่แหละ มันได้ทั้งสองอย่างนะ เนี่ยการที่จะมา พบกันแต่ละครั้งละครั้งนี่เป็นของที่ยากมากนะ การค้นแรกละหน ยุ่งวุ่นวายกับการอยู่การกินการใช้การสอยวิ่งเต้นทางโน้นทางนี้ตั้งแต่ตื่นนอนจนกระทั่งยันค่ำไม่มีใครอยู่เป็นสุขเป็นสุขได้ต่างคนต่างดีต่างดิ้น ต่างดิ้นเพราะมีปากมีท้องต้องมีการอยู่การกินการใช้การสอนการหลับการนอนการขับการถ่ายยุ่งไปหมด อย่างนี้ทั่วหน้ากันที่จะรวมตัวมาเป็น ครั้งยิ่งใหญ่ครั้งยิ่งใหญ่อย่างที่เห็นวันนี้นั่นน่ะ รวมยากนะวันนี้เป็นมหามงคลแก่พี่น้องทั้งหลายได้มารวมตัวเป็นปึกแผ่นมั่นคงเห็นต่อหน้าต่อตาทั่ว ทั่วกันไม่ได้สงสัยว่าวันนี้คนมีจำนวนมากน้อยเพียงไร ที่จะบริจาคเพื่อ ชาติไทยของเราและเพื่อบุญกุศลซึ่งเข้าสู่จิตใจของเราวันนี้ได้เห็นทั่วหน้ากันหายสงสัยแล้วไม่ใช่เหลือดูเอาเนี่ยนั่น นี่การที่จะมารวมกันแต่ละครั้งนี่เป็นของยากมากนะ ไม่ใช่รวมได้ง่ายๆนะอืม ตั้งแต่ในครอบครัวของเราก็ยังไม่เห็นรวมตัวกันครบวันหนึ่งวันหนึ่งคนนี้วิ่งไปโน่นคนนั้นวิ่งไปโน่น บางทีอยู่ในบ้าน ไม่มีคนขโมยเข้าไป ขโมยของหนีไปหมดก็มีเพราะคนไม่อยู่บ้าน เพราะคนไม่รวมกันในครอบครัวเดียวมันก็ยังมีได้อย่างนั้น อันนี้เราก็ยังอุตส่าห์พยายามมาต่างทิศต่างแดนมีจังหวัดกาฬสินธุ์เราเป็นฐานสำคัญอันหนึ่งและพี่น้องแถวใกล้เคียงก็มารวมกันเป็นจำนวนมากจึงเป็นสิ่งที่หาได้ยากเราได้หาได้พบแล้วในวันนี้ สิ่งที่หายากมากนั่นคือการรวมตัวเพื่อสร้างความดีเป็นของหาได้ยากนี่เราก็ได้รวมตัวกันสร้างความดีแล้วก็จักกับหัวใจของเราตาของเราแล้ววันนี้ก็เป็นมงคลแก่พี่น้องทั้งหลายทั่วหน้ากัน หลวงตาจึงขอขอบคุณและอนุโมทนากับพี่น้องทั้งหลายเป็นอย่างมากด้วยนะอืม เนี่ยพระท่านมาจำนวนมากเห็นไหมนั่นเต็มหมด วันนี้มามากวันนี้มาจากวัดต่างๆมารวมกัน สร้างกุศลผลบุญเพื่อความชุ่มเย็นเข้าสู่ใจของพวกเรา เราหลวงตาเองก็ตะเกียกตะกายอย่างที่น้องหลายเห็นนี่แหละ ไปทุกแห่งทุกหน เวลานี้จะทั่วประเทศไทยแล้วแหละตั้งแต่อุตส่าห์พยายามตะเกียกตะกายชักชวนพี่น้องทั้งหลายให้ช่วยชาติบ้านเมืองและช่วยจิตใจของตนด้วยบุญด้วยกุศลนี้พยายามเต็มเหนี่ยวแล้วนะ เทศนี่ยิ่งเทศบ้านแก่แล้วเนี่ยเทศลำบากทุกวันไม่เหมือนแต่ก่อนแล้ว เทศลำบากมาก แต่ก่อนไม่ได้คำนึงถึงธาตุถึงขันธ์ พอเปิดเครื่องแล้วก็พุ่งเลยรถเดี๋ยวนี้เปิดเครื่องแล้ว เหยียบคันเร่งรถมันยังไม่กระดุกกระดิกนะ มันยังให้นอนสักหน่อยก่อนให้พักสักหน่อยก่อนอย่างนั้นเลย ธาตุขันธ์ไม่ยอมไปด้วยนี่นะ มันเหน็ดเหนื่อยเนี่ยเป็นอย่างนั้นนะ นี่ก็ได้อุตส่าห์พยายามมาเพื่อพี่น้องชาวไทยเรานั่นแหละ ทั้งทางจิตใจทั้งทางวัตถุช่วยชาติบ้านเมืองทั้งทางจิตใจเพื่อช่วยตัวเองทางฝ่ายบุญฝ่ายกุศลฝ่ายอาจฝ่ายธรรมขอให้พี่น้องหลายคนขอให้ทั้งสองด้านนะ ฝ่ายการกุศลเราก็สร้างใส่หัวใจของเรา ผลแห่งการสร้างกุศลก็อย่างวัตถุเหล่านี้แหละกลายเป็นประโยชน์แก่ ชาติบ้านเมืองของเราผลบุญก็เป็นของผู้สร้างเองสร้างเองทุกคน แบ่งสรรปันส่วนไว้อย่างถูกต้องทำท่านเป็นอย่างนั้น วันนี้ฟังว่าตอนเย็นก็ฟ้าหญิงจะเสด็จมา ท่านจะเสด็จมา เทศ ฟังเทศที่นี่นี่ประทับที่ประทับอยู่ที่นี่ วันนี้ก็ไม่พูดอะไรมากนักละมาเยี่ยมปราศัยพี่น้องหลายพอสมควรแล้วก็จะโซซัดโซเซไปกุฏิเท่านั้นน่ะ ที่ที่ที่จอดของความโซซัดโซเซคือที่ไหน คือที่ที่นอนหมอนมุ้งเข้าใจหรือเปล่า โซซัดโซเซไปนั่นน่ะ ไม่ไปที่ไหนไม่ไปละเหนื่อยมากนี่อุตส่าห์มาเยี่ยมพี่น้องหลายที่เห็นว่ามาเนี่ย อาจจะไม่มีเวลาอยู่นานกลับไปก่อนก็ได้ก็เลยมาเสียเวลาเนี่ย แต่ผู้ที่จะอยู่เพื่อรองานให้เสร็จเสร็จสิ้นไปก็ยิ่งเป็นการดีมากผู้ไม่มีเวลาน้อยก็จะได้กลับไปก็จะไม่เสียหวังที่มาสู่สถานที่นี้ จึงได้อุตส่าห์มาแบ่งสรรปันส่วนพี่น้องหลายได้รับประโยชน์ทั่วถึงกัน วันนี้ยังไม่เอาอะไรนะ มาเยี่ยมพี่น้องทั้งหลายให้อะไรก็ไม่เอาเนี่ยแต่เวลามาครั้งที่สองมีอะไรลวกบูดหมดเลยเข้าใจไหม <laughs> ให้เตรียมพร้อมไหมนะ มาคราวนี้ไม่เอา มาปราศัยพี่น้องทั้งหลายแล้วกลับไป แต่มาคราวหลังนั้นมากว้านนะให้เตรียมพร้อมไหมอย่าให้ล่มสิ กำลังจะกว้านให้มันล่มทำไม <laughs> เข้าใจนะมาคราวหลังนี่กว้านนี่เข้าคลังหลวงของเรา กว้านกุศลผลบุญเข้าสู่จิตใจของพี่น้องทั้งหลายได้ทั้งสองอย่างวันนี้สมบูรณ์แบบ พี่น้องทั้งหลายได้กุศลสมบูรณ์แบบนะ ทางชาติไทยของเราก็หนุนขึ้นไปทางจิตใจก็หนุนขึ้นด้วยมหากุศลผลบุญคราวนี้แหละ วันนี้ก็พูดเพียงเท่านั้นแล้วก็จะกลับไปกุฏิแล้วนะอืม กลับเลยกลับกุฏิเลย มา คนเมามากเลยมาคอยพบเห็นชั่วคราวแล้ว ถ้าถึงเวลาจึงมาทีเดียวก็ไม่หมดคนจำนวนมากอาจจะกลับก่อนก็ได้
มันจะลงฮอสี่
ฮะ
ลงฮอสี่โมง
อ่าอ่าสี่โมง วันนี้เวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เวลาเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้สามโมงครับผม สามโมง
สามโมงอ่าสี่โมงเราค่อยมาได้เวลาแล้วเราก็ลงมามีใครไปบอกก็แล้วกันนะ
ทุกท่านครับ